เทศกาล Christmas นะคะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ แม่หวานนะคะ ก็อดใจไม่ได้เลยค่ะ ที่จะต้องหาซื้อต้น Christmas นะคะ มาตกแต่งบ้านค่ะ ก็ได้ถือโอกาสดีเลยนะคะ ที่จะได้ชวนลูกๆนะคะ มาตกแต่งทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ พอต้น Christmas มาส่งที่บ้านนะคะ ก็มาอ่านวิธีประกอบก่อนเลยค่ะ ก็ดูจากอุปกรณ์อะไรแล้วนะคะ ชิ้นส่วนนะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะ ดูแล้วไม่ยากค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อกันเลยนะคะ ลูกๆนะคะ ก็เริ่มสนุกแล้วค่ะ เริ่มตื่นเต้นกับชิ้นส่วนของกิ่งไม้นะคะ ของกิ่งต้นสนเนี่ยแหละค่ะ ก็ช่วยแม่หวานนะคะ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ ต้น Christmas ต้นนี้นะคะ ที่แม่หวานซื้อมานะคะ ก็ประมาณขนาดสูงประมาณเมตรแปดนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่านะคะ เดี๋ยวแม่หวานจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เผื่อแม่ๆคนไหนนะคะ อยากจะซื้อไปตกแต่งบ้านนะคะ อันนี้เนี่ยถือว่าสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ที่แม่หวานชอบนะคะ ก็คือใบต้น Christmas มันแน่นฟูนะคะ ไม่เหมือนกับต้นอื่นๆที่พี่แม่หวานเคยซื้อมาก่อนหน้านี้นะคะ มันก็จะเป็นกิ่งบางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ มันจะมีชิ้นส่วนนะคะ เล็กๆนะคะ เอาไว้ประกอบแล้วก็ถอดเก็บได้ง่ายนะคะ คือไม่เปลืองพื้นที่เวลาเราเก็บ แล้วก็เราเอามาใช้ในปีหน้านะคะ อันนี้เนี่ยถือว่าถูกใจใช่เลยค่ะ
มาดียังไม่อาบค่ะมาดีเปลี่ยนชุดแต่เดี๋ยวมาดีเตรียมตัวไปเรียนเทควันโดห้าทุ่มเดี๋ยวเทควันโดคุณแม่ตาก็นิ่งแล้ว
ต่อเสร็จแล้วค่ะ แป๊บเดียวนะคะ ใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แม่หวานก็จะจัดเอาไว้นะคะ ในมุมห้องตรงนี้นะคะ เอาไว้ข้างๆโซฟาค่ะ มีต้น Christmas แล้วนะคะ ก็ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือไฟตกแต่งนะคะ แม่หวานเลือกเป็นไฟกลมแบบนี้ค่ะอันนี้นะคะก็จะได้เป็นสี warm white ค่ะ สีเหลืองๆนะคะ ให้ความรู้สึกอบอุ่นเข้ากับบ้านค่ะ แม่หวานก็จะเอามาพันรอบๆนะคะ แล้วก็เปิดไฟตกแต่งแบบนี้ค่ะ
แมลงวันกัดก้น
Christmas นะคะก็ขาดไม่ได้ค่ะที่จะต้องมีคุณลุงซานต้าด้วยนะคะแม่หวานก็ซื้อมานะคะสูงตัวนี้เนี่ยสูงประมาณสามสิบเซนค่ะราคาสองร้อยนะคะก็เป็นคุณลุงถือตะเกียงน่ารักมากๆค่ะมีกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็สะพายกระเป๋าของขวัญมาหาเด็กๆค่ะเข้ากับเทศกาลที่สุดเลยค่ะเทียนนะคะก็เป็นอะไรที่ขาดไม่ได้เลยเหมือนกันนะคะแม่หวานเลือกซื้อมาเป็นแบบใส่ถ่านนะคะอันนี้จะมีถ่านกลมๆเล็กๆสามก้อนอยู่ข้างในนะคะถ้าปิดไฟนะคะก็จะได้เป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะคะก็น่ารักไปอีกแบบนะคะเปลวเทียนนะคะกระดุกกระดิกได้นะคะอันนี้นะคะขึ้นอยู่กับขนาดนะคะราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ บาทเท่านั้นค่ะไม่แพงค่ะในส่วนของต้น Christmas อันนี้นะคะแม่หวานก็ ดี ไอ วาย เอาเองนะคะใช้กระดาษลังค่ะเป็นกระดาษกล่องนมนะคะของลูกๆนั่นแหละค่ะที่ใช้แล้วนะคะก็เอามาตัดเป็นต้น Christmas แบบนี้ค่ะแล้วก็แม่หวานก็จะเอาทิชชู่นะคะเอากาวอะค่ะมาเอาทิชชู่แปะกาวนะคะมาติดค่ะ ดี ไอ วาย เป็นต้น Christmas สีขาวๆแบบนี้ค่ะ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go.
กลับมาที่ต้น Christmas นะคะตรงโคนต้น Christmas นะคะแม่หวานก็จะเอาผ้านะคะมาสีขาวนะคะมาพันรอบๆนะคะแล้วก็เอากล่องนะคะที่เหลือใช้แล้วนะคะมาห่อกระดาษของขวัญสีแดงผูกโบนะคะด้วยริบบิ้นสีดำนะคะให้เข้าธีมกันนะคะเอามาวางใต้โคนของต้น Christmas แบบนี้ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะแนวไอเดียตกแต่ง Christmas ของแม่หวานนะคะถ้าชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ค่ะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกดติดตามไว้ด้วยค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ